สี่ อูดูเชิงมาสวัสดีค่ะ
อูดูเธอมาสวัสดีค่ะ
พวกเราช่อง Talk Ka Tribe พบกับเผ่ากับเราสามคนน้องโอชีน้องปีใหม่แล้วก็พี่แนนค่ะ วันนี้นะเราจะมาทำอะไรกันนะทุกคน
วันนี้เราจะมานับเลขค่ะ
เป็นภาษาเผ่าใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
เรามีอยู่
ค่ะ
ค่ะ
สามเผ่าสามภาษา วันนี้เราก็จะได้เลขหนึ่งถึงสิบสามภาษานะคะเริ่มต้นจากใครดีคะ
อ่ะค่ะก่อนเลยค่ะเออ
อ่ะค่ะโอ้นี่ว่าจะเสนอตัวเลยเนี่ย
ใช่
ได้เลย นึกว่าจะเสนอตัวเองโยนมาทางนี้ซะอย่างนั้นก็
โอเค ใช่อ่าโอเคอ่ะค่ะเลย
โอเค จะตั้งใจฟังดีนะคะ
โอเคตั้งหูฟังแล้วค่ะ
ค่ะ
เอาหนึ่งถึงห้าก่อนไหม
เปิดหูแล้วค่ะ
เอาหนึ่งถึงสิบเลย
ก่อนจะไปถึงสิบหนึ่งถึงสิบเลยเหรอ
สู้ไฟไฟไฟ
โอเคงั้นครั้งแรกก็จะจะแบบพูดหนึ่งถึงสิบก่อน
อือฮึ
แล้วก็ทุกคนก็ค่อยพูดตามนะคะ
โอเค
โอเค
ตั้งใจฟังนะ
โอเคค่ะ
ตีนีซุมเองาโกซีเยเวเช
สองสี่
ตี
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 นี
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 ซุม
ซุม
เอ
โอ
เออ
เอ
โอ
เออ
เอ
โอเอ๊ะทำไมมันยากจังดีนะที่
เออ
เออ
เลือกเป็นภาษาแรก
เออ
ไม่ใช่ เออ
โอ้
เออ ก็คือสี่
เออ
เออ
ไม่ใช่เออ
อันนี้อะไรนะเมื่อกี้สามอ่ะ
เออเออ เออ
ซุม
เออ
ซุม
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 อืม
หนึ่งสองสาม
เออ ตีอะไรนะ
ต
ตี
ตี
ี
นี
นี
งี
ซุม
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 เออ
โอ
เออ
งา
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 โก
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 ซี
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 เย
แย่
เว
งอย
เว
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 โอ้ย
เช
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 อือฮะ
จำไม่ได้แล้วอะ
เก้ากับสี่ยังไม่ได้ค่ะ
หนึ่งก็ยังจำไม่ได้ค่ะตอนนี้
ตี
ตี
ต
ตีฮะ
ี
ตี
ตีฮะ
ตี
นี
งี
ซุม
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 เออ
เว
เออ
เออ เออเงี้ย
เออ
เออ
อ่าฟังบอกช้าๆเออ
อ่าฝากค่ะ
เออทำมือได้ใช่ไหม
เออ โอ้ยไม่ได้จริงๆอ่ะ
ทำมือ
เออ
เหมือนจะเข้าฝรั่งวิทยายุ
เออ งา นา
เอองา
อ่าโก
เออ
โก
ซี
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 เย
แย่
แย่
เว
เว
งอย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 
เว
งอย
เช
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 เชเก้ากับสี่ยังไม่ได้
เช ใช่
อืม
หนึ่งพี่แนนจะหนึ่งได้ไหม <laughs>
ตีห่างจำจำได้หนึ่งนะคะ
สามล่ะ
แบบ
ตีไม่ใช่ตีด้วย
คนเดียวตีห้า
เออ
ตีห้า
ตี
ตี
อะไร
ตี
อะไร
นี่อะไรมาหังเอ่อนี่ก็คือสอง
ตีงี ตีงีฮะ
ตีห้าก็จะ
ห้ามาตรงไหนไม่มี
เอ้า ไม่มีเหรอตีงีสามอะไร
ไม่มี ชุ่ม
ซุมตีนีซุมเอาสามคันก็พอแล้วเพราะว่า
เออ เห็นไหมเห็นไหมบอก
ตีงีซุ้ม
ตีนีซุม
แล้วว่าเอาแค่ห้าก่อน เอาแค่ห้าก่อนตีนีซุ้ม
ตีนีซุม
ตีงีซุ้ม
เอองา
เวงา
โอ้ยอ่ะ
เออ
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 เวงา เวงา
เออโอ้ยมันไปไม่ได้
เออ
เว
อ่ะ
งา
งา
โอ้ย
เว
โอ้
งาต้องใส่พลังด้วยเวง
ยอ่ะ เหมือนนางจีนนะ
ใช่ ขออภัยเราพูดไม่ได้
เออ
โอ้ย
สักทีนะคะสงสัยต้องหาผู้บอกอาขามาสอน
เออ
อืม
แบบตัวต่อตัว
เขาจะเอาผู้บ่าวอย่างเดียวค่ะโอชิ
โอเคเอาภาษาอื่นแล้วกัน มันมันคงไปฝึกมานะคะ ทั้งสองคนเป็นการบ้าน
ไปฝึกกับผู้ชายเหรอคะ
โอเค
ได้เลยได้เลยได้หมดเลย
มันไม่มี
อ๋อ
อ๋อไม่มีค่ะไม่มี
โอเค
รอไปก่อนค่ะ
เราไปก่อน
หนูไปก่อนละ
ชาติหน้า
โอ้โห
โอ้ โอเคภาษากะเหรี่ยงบ้างดีกว่า
ไม่หนูจะเอาภาษามงก่อน
เอาภาษากัน
เราต้องต่อยิงฉุบกันไหม
เอามงก่อนก็ได้อะ
ทำไมเหรอภาษามงเนี่ย
มันน่าจะง่ายละ
แสดงว่า อ๋อจริงเหรอ
จริง
โอเค อี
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 อ
อ
อ
ไป
เป
เป
ลาว
เปล่า
เปล่า
จื้อ
ซื้อ
จื้อ
เจ้า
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 เชียง
เชีย
เชียง
ยี่
หยี่
ยี่
จั่ว
จัว
จั่ว
เก้า
เก่า
เก่า
อุ้ยตายแล้วอ่ะ
อุ้ย
เป๊ะเลยไหม
นับได้เลย นับได้ดีนะคะ
อ๋
โอ้
ให้คนดูให้
อ
ย
ผ่านไหมคะ
ผ่านค่
ผ่านค่ะ
บอกบอกเองเลย
ะ ใช่
ไปต่อภาษากะเหรี่ยง
เอาภาษากะเหรี่ยงบ้าง
อืมโอ้ง่ายเนาะ
พร้อมมาก
จริงเปล่า
จริง
ทำไม ตัวเลขพูดพูดกับแม่แม่ผัวไม่ได้นะคะ
โอเคนำไปภาษากะเหรี่ยง
ก็ไม่ก็ไม่เป็นไร ไปเรียนรู้กันใหม่
ทำไมเหรอ กับ
ผู้ชาย
แต่อ๋ออยู่กับแม่ผัว ขอโทษนะที่พูด